สั่งมาถูกนะคะทุกคนอาจจะมีสั่งมาเกินบ้างนะ แต่ก็ เอ่อ
ทางมาสิบล้อหนึ่งยังบ่ได้บ่
มีเดี๋ยวที่บอกว่าคุณตุ๊กกี้ คุณตุ๊กกี้รวมมาเท่าไหร่พันกว่าบาทนะไหมพันห้าเท่าไหร่เนี่ยแต่เราต้องรอย่าชี้ก่อนอ่าเราก็จะมาใส่กับหญ้านะคะหญ้าขัดมอนทุกคน ที่เขาย้อมสีน้ำมันเรียบร้อยแล้วเราจะวัดตามจุดแรกก่อน
บนหรือล่าง
มุมนี้เด้อพี่โจ
ครับ
ธรรมดาจะเข้าตังใบสีกันสิประมาณนี้แล้วมันข้างหน้าแล้ว
เพิ่นเฮ็ดแท่นใส่กับหญ้าได้บ่
ฮะ
เฮ็ดแท่นใส่กับหญ้าได้บ่
แม่นแผ่นให้ตังไว้แผ่นน่ะ
โอเค
ให้มาวัดนี่เลยวัดเชียงมุมนี้
อุ๊ยมาทำไม
มาถือกล้องให้ไง
มาทำไมทำไมทำไมไม่ให้
เออรู้ รู้หน้าที่นี่หว่า
รู้ดิเขามาถือกล้องให้
มาทำไมทำไมไม่ให้มา
ด้วย
เอา
อย่าร้องดิ เดี๋ยวก็ติดเหลืองหรอก
เอาไม่ถือไม่
เออฮอนแดดเนี่ยโอ้แม่งไม่ได้เอาหมวกมาอยู่
ไปทางไหนมุมไหนก่อนครับ
ว่าใส่เลยเดี๋ยว
ยัง
มุมมุมไหนก่อน
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
ผมดึงออกแล้วพี่ก็ยังไปเก็บของผมอีกเนี่ย
โน่นมุมโน้นไง มุมโน้นมานี่
อ่ะใครถือให้จิโกะอ่ะปูมาถือให้จิโกหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือให้จิโกหน่อย
กายยังไม่เรียบร้อยอยู่นี่
ของผมเน้นหัวข้อ
เน้นหัวข้อ
มืดมาถือนี่นี่จะได้จดได้อะพี่ไปถือไฟดีกว่า
พี่อยู่ตรงนั้นแหละพี่ก็จะโดดดิ
เออ
ฮะ
นี่นะทุกคน
ถึงตรงไหน
นี่มาดูนะคะทีม
นี่เลยเหรอ่ะ
อ่ะมุมเลยมุมเลย
นะคะ วาวุ่นการช่าง
ตั้งไปเบิด
วาวุ่นการช่างทำอะไรเนาะนี่วาวุ่น
โอ้โหหัวดอน
นี่หนึ่งเมตรตรงนี้นะ
หัวหน้าทีมยังบ่มาลูกน้องทำก่อน
เอาเกลือไปเลย
ถ้าเผื่อ
เผื่อ
เอาเกลือ
นี่ก็
ไปเลย
ไปเลย
ห้าห้าเมตร
อ่าเผื่อไปห้าเมตรก็เผื่อไว้เผื่อไว้เลย
อ่าเสมียนนะคะเป็นช่างญี่ปุ่นนะคะ
แรก
จดไว้
อ่าขึ้นข้างบน
อะไรอะไรอะไร
นั่นงานนะถือให้หน่อยโกะ
ข้างข้างบนล่างก็เอาแค่บนกับล่าง
ถือให้จิโกะหน่อย
เอาแค่นี้ก็พอไม่งั้นก็กะเอาฝั่งอีกฝั่งนึงนะเออกี่เมตรตรงเนี้ยยาวนี่กี่เมตรที่เหลือเราก็กะเอาบนล่างเลย
คิดเป็นเมตรนะ
สิบ
อ่า
สิบเมตร
สิบเมตร
เอาสิบ
เขียนตรงโค้งอ่ะสิบเมตร
แล้วก็เขียนล่างเขียนบนไปเลย เพราะว่ามันต้องมีเผื่ออยู่แล้วก็ต้องวัดวัดที่นี่กับพ่อแล้วก็ไปไปล็อกต่อไป
ที่ดีข้างบนนี่แล้ว
ข้างบนก็มันเผื่อเหลืออยู่แล้วค่อยใส่เราเผื่อเหลือไว้แล้ว
มันที่เป็นตารางเมตรในประวัติทั้งหมด
ฮะก็ตีรวมไงข้างล่างเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
สิบ
สิบข้างบนก็สิบไปเลย ข้างหน้าไม่เอาข้างหน้าไม่เอา
ขางงางออกดิเออก็ยากไม่ได้
พี่เอาส่วนปีให้มันแหลกไปก่อนตัวหน่อยไปที่ละขาโขกไปน้ำหาง เอ
เออคิดด้านเขาคิดด้านเดียวก็ได้
อ เออ ก็ได้คือกันน่ะละก็ต้องคิดจากหางพร้อมอีกฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ไม่ต้องวัดก็ได้ มันพอๆกัน ก็ตีรวมเลย ก็วัดข้างนี้ ตรงกลางตรงกลางเอาวัดตรงนี้ก็วัดหาง ส่วนฝั่งนั้นก็วัดเอาแบบจุดเดียวกันเลย จะได้ไม่ต้องนาน
โอ้ยพอดีเลยนี่กอข้าว กอข้าวนี่ด้านหลังนี่
ก็วัดแค่ตรงนี้แล้วก็ประมาณได้นะคะทุกคนประมาณได้
สอง
สิบสอง
อืมแล้วก็ประมาณเรา แล้วก็วัดส่วนหางส่วนฝั่งนู้นก็ประมาณเท่ากับฝั่งนี้แหละด้านข้างก็ประมาณเท่ากันเท่าเท่ากัน ก็วัดส่วนหางก็เรียบร้อย แล้วก็ให้ปลามืดไปวัดตรงบ้านป้าอ้วนที่จะปูกระเบื้องด้วยว่าต้องใช้กระเบื้องเท่าไหร่
ไม่ไม่มันอยู่ที่สิบสอง
สิบสองก็สิบเอ็ดเมตรดิพี่
ไม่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 
สิบสองสิบเอ็ดเมตรดิเนี่ยมันหายไปเมตรหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
หนูกัดเมตรหนึ่งเนี่ย
ทุบเพื่อไปโหลดมันสิมี
ก็สิบเอ็ดใช่ไหม
เพื่ออยู่แล้ว
สิบเอ็ดแล้วพี่ตีเป็นสิบสองนะถูกไหม
มันอยู่เลขอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าสิบสองก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
เออ ก็พี่ก็ลึเผื่อไปอะมันอยู่ที่สิบสองอะ
อ่า
มันอยู่ที่สิบสอง
มันก็ต้องเป็นสิบเอ็ด
มันต้องเป็นสิบเอ็ด
อ๋อฉันไปเถอะ
เออแต่
เพราะมันหายไป
แล้วเขาเรา
ตีเผื่อเผื่อไปสิบเอ็ด
เมตรหนึ่ง
เราเข้าเข้า
เออเผื่อเผื่อไปสิบสอง
อ๋อสิบสอง
สิบสองอ่ะโอเคไปสิบสองแล้วค่อยมาตีเป็นตารางเมตรทั้งหมดแล้วก็จะได้แจ้ง
เอาหุ่นเรา
เจ้าของร้านเขา
ล้างเรา
นี่ไงหลังหางไปคือฝั่งหางต้องเอาให้หมด เพราะว่าฝั่งข้างล่างมันเป็น
มองอะไรกัน มันเอ่ยชาแนล
เป็นโต๊ะไอ้บวงสรวงเราก็จะไม่เอาเอาข้างๆ
ครับผม
คนละสอง
ไปเลยเพื่อน
คนละสองกล้องคนละสามกล้อง
ข้างนี้ด้วยเด้อ
อันไหน
อย่างเงี้ยตาถีไปนะ
เอาแต่พี่ไปได้มือเลยแต่พี่พี่พี่องค์ปูพี่
นี่
องค์ปูพี่บ้านพูดพี่
ด้านข้างนี้ไปเลย
ไปดูไป
ยาวเท่าไหร่
ดึงวางไปกับพื้นเลยนะพี่ดึงวางไปกับพื้นเลย
อืมด้านบนก็จะแคบกว่าอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเผื่อไว้เพราะว่าเราจะมีส่วนที่ต้องใช้อยู่หน้าป้ายองค์ปู่
ดึงออกมาเยอะๆดึงดึงออกมาเยอะๆงูน่ะอ้อมไปหากูจำลองมันน่ะ
ไม่สิออกไปยังไกลแท้น่ะก็วัดเอาตัว เอาแค่หางกันตัว
ดึงไปเลยนู่นน่ะหน้าหน้าสีฟ้าด้วยน่ะสีน้ำเงินน่ะ
ไม่ ไม่ต้องอ้อมห้องก็กะเอาฟังนี่เทียบซะกันนั่นตัว
เอาสัน
เอออ้อมยังมาทั้งหางอะไรกันแล้วมาตรงนั้นตรงมุมมันเท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าเขียนไป
สี่เมตร
ยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าตรงนี้มันต้องมีฝั่งนี้ด้วยนะ
สี่บวกสิบ
เดี๋ยวกาสิบเมตรบอก
สามสี่เมตร
มุมนี้กากี่เมตรเนี่ยเมิด
ห้าเมตร
ห้าเมตรเท่ากาไปยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไปสามสิบมันบอก
สี่บวกสิบสามสี่ทางนี้หาทางนั้นหาที่กันนะ
อืมคิดกะไปเลยเรือข้างๆก็กะเอา เอาข้างนี้ที่เราวัดเนี่ยไปใส่ข้างนู้นที่เราก็ไปวัดบ้านป้าอ้วน
อ่ะจอจอบักมืดมันคือเป็นแบบนี้จ้ะมันมืด
มันตอบแสงซื่อๆอย่าไปท่วงมันดูเลยนะ
อ่ะมันมืดเนาะกระดอมันดับ
นั่นแหละบ่เคยจับโทรศัพท์ให้ข่อยแม่งซั่นล่ะ
นี่นี่ป้ามันอืม
ทายแต่ข่อยหลายก็ได้
เออเขาอะล่ะทั้งหมด
เบิ่งแม่มันเป็น
มันดรอปแสงซื่อๆ
กันแล้วมาแล้วมันก็ จะไปเถียงมันมันเป็นอะไรกันสั้นๆล่ะ
บ่
ไปเดี๋ยวมาตีกันเป็นกี่เมตรกี่ตารางเมตร
ตัดตัดนี่ดึกใส่ซะบ่
อ่ะอ่ะตัดไหมอ่ะ
ตัดดึกใส่
เอาตัดเอาตัดตัดเอาเอาเอาตัดจะก่อน
ไป ไปคิดกันว่ากี่ตารางเมตรทั้งหมดทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
อืม
ไปอย่าไปใส่ก็ไปวะนี่เบิดหน้าที่แล้ว
เอาไปโทรมาบัดนี้
งานไม่มุ่งลุ่งมุ่งแต่ลำ
จ้าติ๊กจ้าจ้ากำลังกำลังมอบให้ป้า
ก็จะส่งไปให้เขาแล้วเมื่อกี้
มันเป็นยังไงหญ้าคันมอน
อย่างคัดมอน
ถ้าเบิ่งลูก
หญ้าคันมอนเป็นยังไง
คือจัง คือจังอัน
เบิ่งคลิปแม่เบิ่งคลิปแม่แม่ไปตัดเบิดมือมันน่ะฝนตกลิ้นแม่ก็ตัด
บอบอบออยากเบิงบออยากเบิง บอ
เบิ่ง
เดี๋ยวมือเสาร์พระบ้านยาซีมือมือเปิดแน่
บอบอบอ
ว่าจังได
ยังบ่แจ้งเปิดแฟลชอยู่
มันยังบ่แจ้งมันเปิดแฟนให้เฮานี่
อืม
แล้วพอจะไปเอาหน้าวัดที่ว่าต่อได้ป่ะ
มันเป็นไงหญ้าหญ้าคันมอนเป็นยังไง ผมเห็นแต่หญ้าขัดลุงอย่างเงี้ย
เดี๋ยว บ้านแดงเนี่ยบ้านแดงเนี่ยก็จะไปสั่งที่นอนมานะ
เฮ็ดแต่ยาขาดลูก
เดี๋ยวจะมาวันนี้หรือเปล่า
กันขาดมื้อเช้านี่บ่
เฮ้ยนี่แหละ
บ้าน
ว้าย
หญ้าขัด
อ้วน
หญ้าขัด
กันว่า
จะไปสั่งที่นอนมา
ลุงครับว่ะ
เออเพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นให้กันเด้
ที่นอนแล้วก็ จะบอกชุดหนึ่ง
กันเถียงแล้วมื้อเช้า
เตียงกับ
อืม
นี่
เตียงแล้วก็ตู้เหมือนเหมือนเซตนั่นแหละ แต่ว่าแค่เซตเดียว บ้านแดงเดี๋ยวค่อยเอามา
อืม
อ่าอ่าทำความสะอาดรอ
ไป
จ้าจ้า
ไปหญ้าขัดลุง
ไปยากค่ะลูกมันมันว่ากันคันลุงมื้อเช้านี่จัง
จะพาย่าจะพาพาย่าขาดลุงไปดูกระเบื้อง
ไปดูกระเบื้องบ่
อืม
อืม
ดูที่ปูกระเบื้อง
กันคันแล้วเนาะเฮ้ยกันนึกตื่นมากันหนึ่งข่าวกันเกี่ยวข่าวได้มืด กันเกี่ยวข่าวมากันหนึ่งข่าวกันล่างถ้วย ยังว่ากันไปตลาดอีกมันมันโทษให้กันเฮ้ยเนาะกันคัดซะมื้อเช้านี่เป็นจังไดดับโทรศัพท์ใส่กันปั๊บโลด
งั้นบ่